วันนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม บอนไซต้นหางนกยุงครับพี่น้อง งามบ่ครับพี่น้องงามบ่ อ่าเพิ่งเข้าลวดแล้ววังหันนี่ครับพี่น้อง นี่ จำเลยครับพี่น้องจำเลยครับ ต้นนี้ก็ อายุน่าจะ สองสาม เดือนได้ครับผมข้อมูลคร่าวๆแข็งแรงสมบูรณ์ ต้นอ้วนดีครับ ก็ได้คลายลวดฟังนี่ออก ชะงัก ก็มาใส่ต่อฟังนี่ ตะกี้ก็ลำยอดก็ฮอดนี่เรื่องนะ ลำยอดหรือลำต้นนี่นะเริ่มยาวครับผม ก็เลยมาสร้าง ดัดใหม่ ดัดพอโยโย่ หมุนลวดพอโยโย่ ก็งามเติบไปเลยล่ะพี่น้อง นี่ ขอบคุณการติดตามรับชมครับพี่น้อง กับบอนไซต้นหางนกยุงเฮา สวัสดีครับ